ที่บริษัทได้เข้าร่วมโครงการนะครับบ่มเพาะผู้ประกอบการ SME สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ก็คือ จะเป็นการคัดเลือก บริษัทเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม 10 บริษัทนะครับ เพื่อมาเข้าอบรมแล้วก็ เวิร์กช็อปพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อทำเป็นคอลเลกชันนะครับ ตามเทรนด์สีของสถาบันแฟชั่นที่นี่นะครับ เพื่อจัดเป็นคอลเลกชันนำเสนอสู่ลูกค้า ในประเทศอาเซียนนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ประกอบด้วย ประเทศต่างๆ ในอาเซียน 10 ประเทศ แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาก็ หลาย ๆ ประเทศก็ภาษี ระหว่างประเทศเหล่านี้ก็เหลือศูนย์นะครับ ส่วนประเทศรอบ ๆ บ้านเราเช่น CLMV ก็อีกประมาณ 3-4 ปีนะครับ ก็จะเหลือศูนย์เช่นกัน เพราะนั้น ก็เป้าหมายคือเราต้องการเป็นผู้นำสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในภูมิภาคอาเซียน ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ โครงการนี้เริ่มเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะจบในเดือน สิงหาปลายเดือน แล้วก็มีการจัดแสดงผลงานที่ได้เวิร์กช็อปแล้วก็ ร่วมกันพัฒนาเนี่ย ในช่วงต้นเดือนกันยาที่จะถึงนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเรานำเสนอสินค้าเนี่ยนะครับ เราก็ นำเสนอแบบภาพรวมไม่ได้เป็นแบ่งเป็นคอลเลกชันนะฮะ ถ้าเราทำตามคอลเลกชัน Autumn Winter หรือ Spring Summer แล้วก็ทำตามเทรนด์สีนะครับ แล้วนำไปเสนอลูกค้า ลูกค้าจะได้ดูว่า เขาได้วางแผนการผลิตถูกนะครับ เพราะลูกค้าที่ อยู่ใน อย่างเช่นประเทศเวียดนามเนี่ยเขาก็ผลิตสินค้าให้กับตลาดโลกนะครับ ถ้าเรานำเสนอ สินค้าผ้าผืนเนี่ย สำหรับเขาเป็น season เนี่ยเขาก็ได้ develop ถูกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตลาดผ้าผืนนะครับ ผมมองว่าตลาดหลักของเราอยู่ในเอเชียนะครับ โดยเฉพาะอาเซียน แล้วก็อีกส่วนก็เอเชียใต้หรือบางส่วนก็ แอฟริกาตะวันออกกลางนะครับ เพราะว่าผ้าผืนเราไม่ได้ส่งไปที่ยุโรปหรืออเมริกาแน่นอนนั้นเราจะมาโฟกัสที่เนี่ย ตลาดอาเซียนกับเอเชียเป็นหลัก ก็ที่ผ่านมาอย่างผมที่ในสมาคมพ่อค้าผ้านะครับ ก็มีจัดคณะไปที่ ประเทศลาว กัมพูชา แล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยพม่านะครับ ก็เพื่อไป พาสมาชิกนะครับ แล้วก็กลุ่มสิ่งทอต่างๆเนี่ย ไปดูว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้ว แล้วเราจะ เป็นผู้นำเขาเนี่ยเราต้องไปศึกษา ตลาด ต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อจะกลับมาปรับกลยุทธ์เพื่อจะไปบุกตลาดเหล่านี้ครับ ก็อย่างลาวนี่ก็มีการเม้น พอสมควรนะฮะแต่ไม่มากแต่ที่กัมพูชาก็มีมาก ก็ ส่วนใหญ่ก็ สองประเทศที่ผ่านมาที่ไปชมเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิพิเศษนะฮะเวลาส่งออกนะครับคือประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนา นั้นเราก็อาจจะใช้ฐานประเทศเหล่านี้ เพื่อผลิตส่งออกไปประเทศที่3ในตลาดโลกนะครับ อย่างพม่านี่ก็ประชากรก็เกือบ น่าจะ ไม่น้อยกว่าไทยนะครับเพราะนั้นเราก็คิดว่า ทุกวันนี้เขาซื้อผ้าจากไทยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ปกติจะซื้อผ่านชายแดนใช่ไหมครับซึ่งบางทีช่วงนี้ชายแดนก็ปิดการขนส่งก็จะไม่สะดวกเพราะนั้นเรา จะลองหาวิธียังไงที่เราจะค้าขายแบบเป็น LC ส่งเป็นคอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยในอนาคตก็คิดว่าเนี่ย ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยจะจัดคณะเพื่อไปชม นะครับไป คุยกับ ผู้นำเข้าที่พม่าครับ คือที่ผ่านมา ค้าขายผ่านชายแดนเนี่ยตัวเลขมันก็จะ ไม่มีตัวเลขให้ประเมินนะครับแต่ถ้ามีการค้าขายผ่านแบบระบบ LC ส่งตาม ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผมคิดว่าปริมาณก็จะมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเราโฟกัสไปที่กลุ่ม ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ที่เป็น garment export ในประเทศ ลาวกัมพูชาพม่าและก็เวียดนามนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ เพียงแต่ว่า เราจะเข้าถึงตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา นะครับ ปีนี้นะครับผมว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นแต่ว่าอาจจะปริมาณที่ไม่สูงมากเพราะว่า สถานการณ์เศรษฐกิจก็ยัง ทั่วโลกก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าเราเพิ่มช่องทางอย่างเช่นที่ว่านะเพิ่มกลุ่มที่เป็น garment export ในประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คิดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นครับ ในปีหน้านะครับก็ยัง ผมว่ามันอยู่ที่แต่ละรายนะครับถ้าเรามีการ develop ทำ R&D สินค้าใหม่ๆนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อนำเสนอลูกค้า ลูกค้าก็น่าจะ มีคำสั่งซื้อมากขึ้นนะครับอย่างเช่นปีหน้าเรามีงาน Beef and Bill ในเดือนเมษายนใช่ไหมครับเราก็จะต้องเตรียมสินค้าละ อะไรที่ใหม่ๆเพื่อนำเสนอในงาน นะครับ ก็คิดว่าบริษัทที่มีการ develop สินค้าใหม่ๆเนี่ยซึ่งก็มีกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีการทำ R&D อยู่เสมอๆ คิดว่าตัวเลขก็คงจะ สูงขึ้นแน่นอนครับ